จะขออธิบายอีกนิดนึง
ครับเชิญครับ
เราเนี่ยเป็นผู้หญิงเราจะให้ความใส่ใจมากเลยกับดีไซน์กับแฟชั่นเสื้อผ้า
ครับ
จะสังเกตไหมคะพี่โจว่าในวันนี้ชุดราตรีรวมถึงชุดที่เมย์ใส่อยู่เนี่ยในวันนี้
ครับ สวยมาก
ใช่ไหม
สวยมาก
เป็นงานละเอียดงานดีเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการชุดสำหรับไปออกงานไปอะไรใด
ๆครับ ติดต่อได้ที่ไหนครับคุณแก้ว
ๆ ถูกต้องเลยก็จะบอกได้เลยนะคะว่าติดต่อได้นะคะที่ห้องเสื้อไอรีน
ครับ
Official ค่ะ เรียกได้ว่าครบจบที่เดียวเลยงานระดับโลกการันตี
โอ้โห ต้องบอกว่าจากคนที่สวยอยู่แล้วนะครับพอไปที่ห้องเสื้อ by ไอรีนนั้นยิ่งเป็นนางฟ้าเข้าไปใหญ่นะครับ
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะสังเกตว่าธีมเรามาเป็นธีมนะคะ เป็นโทนธรรมชาติ
ครับ
สีจะเป็นโทนสีธรรมชาติ สีเขียว สีเข้ม สีน้ำตาล
เหมาะกับงาน
สีทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีความเขาเรียกว่าเป็น
กาล่าดินเนอร์จริงๆ
glamour นะคะเพราะว่าธีมวันนี้ก็คือ
โอ้โหครับ
Precious Glamour Gown นั่นเอง เป็นชุดราตรีที่มีความ
โอ้โหผม
glam มีความชิค
วันนี้ต้องต้องบอกว่าถือว่าเป็นบุญตาเป็นอย่างมากนะครับหนึ่งปีจะมีครั้งเดียวที่ผมได้รับหน้าที่พิธีกรนะครับแล้วก็จะมาดูความอลังการนะครับระดับโลกแบบนี้ทุกปีจริงๆต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของพี่นาเดียเขาจริงๆนะครับที่จัดให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพรักนะครับและดรฤทธิ์นั้นก็รักนะครับคุณนาเดียเป็นอย่างมากนะฮะ
ค่ะดิฉันเชื่อว่าถ้าไม่รักกันไม่ทำให้กันขนาดนี้
ต้องบอกว่า Exclusive สุดๆนะครับเนรมิตห้องนะครับให้เป็นลานแคทวอล์กที่เป็น Exclusive ระดับโลกนะครับต้องบอกว่าเป็นความน่ารักอย่างที่สุดฮะ
ฟังพี่โจ้พูดแบบนี้แล้วทำให้แก้วเสียดายว่าปีที่แล้วไม่มีโอกาสได้มา
อ๋อ ครับต้องบอกเลยนะฮะว่า
ปีหน้าเราต้องเจอกันอีก
ปีหน้าต้องเจอกันอีกถูกต้องฮะทุกปีครับต้องบอกเลยว่าทุกปีแล้วคุณนาเดียเนี่ยต้องบอกว่าทุกปีจัดมาให้และหลายปีติดต่อกันนะครับที่จัดของขวัญอลังการสุดพิเศษแบบนี้มาให้แบบตลอดนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นถือว่าเป็นของสวยๆงามๆที่หาชมได้ยากนะครับแล้วนางแบบนายแบบมันต้องบอกว่าเป็นนายแบบนางแบบระดับโลกจริงๆนะฮะ
ระดับอินเตอร์เลยค่ะ
international มากๆครับวันนี้สร้างความภาคภูมิใจและสร้างความปิติให้กับพ่อฤทธิ์มากคุณนาเดียนี่เรียกเรียกว่าพ่อฤทธิ์ใช่ไหมฮะเรียกเรียกท่านดรฤทธิ์ว่าพ่อฤทธิ์นะถ้าจำไม่ผิด
อันนี้แก้วเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับคือมีความนับถือและมีความรักสนิทสนมมากกว่าพี่น้องนะครับแล้วก็มีการสื่อสารกันตลอดเวลาไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะฮะแล้วท่านดรฤทธิ์ด้วยความที่ท่านเป็นคนที่น่ารักและมีความเป็นกันเองเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าใครที่ได้ใกล้ชิดคลุกคลีกับท่านนะครับจะมีความรักความศรัทธาในคุณงามความดีของท่านปีนี้นั้นท่านก็เจ็ดสิบเจ็ดถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
แต่ดูสิ
ครบวันนี้ก็คือ เจ็ดสิบแปด แล้วค่ะ
เจ็ดสิบอยากให้ท่านยังเจ็ดสิบเจ็ดอยู่เลยลดมาปีหนึ่งก็ถือว่าลดมาหนึ่งปีนะฮะเพราะฉะนั้นยังมีความหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอยู่
เอาละค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่สำคัญในค่ำคืนนี้นะคะ ก็ได้มาถึงแล้วนะคะ นอกเหนือจาก moment ของแฟชั่นโชว์ที่ได้ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาแห่งของการตัดเค้กแล้วค่ะ
ครับ เอาขออนุญาตแขกผู้เกียรติร้องเพลง Happy Birthday พร้อมๆกันครับ อาตุ่มครับอาตุ่มลูกหลานทุกคนนะครับขอเรียนเชิญหน้าเวทีครับ นะครับลูกหลานทุกคนนะครับของท่านดรฤทธิ์ขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับปางแอมครับปางแอมคุณคุณขออนุญาตเรียนเชิญบนเวทีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับขอเรียนเชิญครับ
สุขีวันนี้วันเกิด สุขประเสริฐสมหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ สุขสดใส ทุกวันและทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ทำให้คนรักมากมีบาท ทำสิ่งใดจึงรู้ก็ราบรื่น หาปลอดโรคปลอดภัย
เอาขออนุญาตดนตรีหนึ่งรอบได้ไหมครับขออนุญาตดนตรีหนึ่งรอบนะครับท่านดรขออีกหนึ่งรอบนะครับหนึ่งสองสาม Happy Birthday ท่องคีย์นะอ่ะ
Happy birthday, happy, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy.
ให้ สุขีวัน ได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ แจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีบาป ทำสิ่งใดต้องรู้ล้วนราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Birthday to you.
สุขสันต์วันเกิดดรฤทธิ์ลือชาอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรียกได้ว่า เป็นช่วงเวลา moment ที่ไม่เคยได้เห็นวันเกิดที่อบอุ่นขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องของดรฤทธิ์ลือชาทุกคนที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะ
ครับ น่ารักที่สุดครับเป็น moment แบบอบอุ่นนะครับต้องบอกว่าเป็นทุกคนอยู่ในครอบครัวของลือชาคุ้มแพรวพันธุ์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับลูกหลานนะครับลูกหลานของท่านดรฤทธิ์เดี๋ยวขออนุญาตอยู่ข้างหน้าก่อนนะครับอาตุ่มอาตุ่ม
เดี๋ยวขอเชิญทุกคน
มาอยู่ใน backdrop ก่อน แล้วเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันครับ
บางส่วนนะคะสามารถที่จะขึ้นมาบนเวทีได้นะคะถ้าเกิด
เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
ถ้าเกิดว่าด้านล่างเต็มนะคะสามารถเดินขึ้นมาบนเวทีเพื่อที่จะถ่ายภาพแล้วก็ไม่บังกันนะคะเดี๋ยวต้องหลบไปด้านข้างก่อน
อ่าครับ เราต้องอยู่ด้วยสื่อร่วมเฟรมเพราะว่าวันนี้เป็นวันพิเศษคุณแก้วเดี๋ยวทุก official ทุกช่องทุกสื่อนะครับจะได้นำไปออกเพื่อเป็นการร่วมแสดงความยินดีในวันคล้ายวันเกิดป๋าดาชาครับขอได้เรียนเชิญครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวขอรบกวนนะคะ
ป๋าดาชาเพื่อนรักของปาริสอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่อยๆเดินเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัด
ทุกผ่านครับทุกผ่านขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ในเฟรมเลยครับ
เราจะจัดให้ทุกคนอยู่ในเฟรมนะคะ
พี่ ขอเรียนเชิญครับ ท่านด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ท่านท่านดรไพบูลย์ครับขอเรียนเชิญครับนะครับ ให้มาอยู่ในเฟรมด้วยกันหมดนะครับเพื่อเก็บเป็น moment ใน memory แห่งความสุขของท่านดรฤทธิ์ลือชานะครับเพราะว่าวันนี้นั้นเป็นวันที่พิเศษสุดๆคุณแก้วเราต้องอยู่ในเฟรมด้วยกันครับไม่ได้เลยนะฮะ
สามารถขึ้นมาด้านบนเวทีได้นะคะ เมย์ใส่ส้นสูงสูงอยู่เมย์อยู่ข้างหลังเวทีก็ได้ค่ะ
ผมดูเตี้ยไปเลยนะฮะ อ้าวเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
ใครที่อยู่ริมเวทีระวังร่วงด้วยนะคะ
ขออนุญาตให้ดรนะครับเป่าเทียนนะฮะเป่าเทียนอีกสักอ้าวขอ Happy Birthday หนึ่งเที่ยวครับหนึ่ง ให้โชคดีสุขีวันเกิดได้ไหมอ่ะ ให้โชคดีสุขีวันเกิดได้ไหมครับอาจารย์ดนตรีขอให้หนึ่งรอบครับถ้าสาวพร้อมขึ้นมาเลยครับ สาวพร้อมขึ้นมาเลย วันนี้ต้องบอกว่าทางทุก official เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในสื่อต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ TikTok ในส่วนของ Facebook นะครับได้ทำการไลฟ์อ้าวอาจารย์ดนตรีขึ้นมายังไงครับ อาจารย์ครับ
กำลังเซ็ตเครื่องอยู่ค่ะรอสักครู่นะคะพี่โจ้ค่ะเดี๋ยวเพลงกำลังมาค่ะ
ท่านดรรอแป๊บนะครับแขกผู้มีเกียรติรอแป๊บนะครับอ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ท่านดรฤทธิ์ลือชาคุ้มแพรวพันธ์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงที่สุดในโลกครับ ชัยโย ชัยโยชัยโย
มีแต่ความจริงใจให้กันนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าทุกๆคนเนี่ยมีความสุขกันอย่างจริงใจจริงๆเลย
ถูกต้องครับคุณแก้ว ถูกต้องวันนี้ต้องบอกว่า ต้องเรียกว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนเลยวันที่หกสิงหาคมทุกคนรู้กันหมดนะครับว่าจะต้องทำอะไรเพื่อจะเป็นการตอบแทนในความดีความรักและความมีแต่ให้ของผู้ชายคนนี้นะครับรู้จักไม่รู้จักแค่โทรหาท่านบอกท่านท่านช่วยได้ตรงไหนประสานอะไรได้ท่านช่วยท่านทำไม่เคยเรียกร้องอะไรกับพี่น้องทุกท่านอ่ะขอเสียงปรบมือกับท่านดรฤทธิ์อีกสักหนึ่งครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคนที่มา ร่วมงานวันคล้ายวันเกิดนะครับ เราห่างกันไปสามปี
ครับ
เนาะ
โควิดเนาะ
สามปีเนี่ย
นะครับ
โควิดเล่นงานเพื่อนรักเราไปหลายคน
ครับหลายคนเลยเหรอครับ
คนที่เรารักใคร่และคนดังๆ
วันนี้ก็มีเหรอครับ
ยังอยู่เหรอเนี่ย
<laughs> วันนี้ต้องต้องมีเหรอครับท่านที่เป็นโควิดอ้าวเดี๋ยวขอขออนุญาตไมโครมีไหมครับ
ก็ ก็ขอให้ทุกคนอย่าประมาทแล้วกันนะที่เขาบอกซาซาลงไปเนี่ยไม่จริงมันยังกำเริบอยู่แต่ว่ามัน
ครับ ครับ
มันมันมันแค่ว่าพิษมันน้อยลง
ครับ
บางคนติดแล้วก็ ลบไม่ลง
พี่อมรินทร์ใจเย็น
เพื่อนนัดผมอีกคนหนึ่งกรุงศรีวิไลนัดกันวันนี้
อ้าวเหรอครับ
จะมา
ครับ
อยู่ด้วยกันทุกคืนอยู่ด้วยกันทุกวัน
ต้องใช้คำว่า
เขา เขาติดแล้ว
ติดแล้วเหรอครับต้องใช้ว่าไม่ปลอดภัย
อยู่กับผมทุกคืนเลยไปแทงสนุกแทงอะไรด้วยกันทุกคืนเลยรุ่งเช้าเขาบอกว่าติด
อยู่ในช่วงกักตัวหรือเปล่า
แล้วผมก็อยู่ใกล้ชิดเขาตลอดอะ
ครับ อ่างั้นผมก็ต้องห่างเดี๋ยว
แล้วก็ อยู่ใกล้ชิดกันตลอดตอนนี้ผมเข้ามาเนี่ย ผมไม่ได้กลิ่นอะไรเลยผมเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
แสดงว่าแข็งแรงค่ะดีแล้วค่ะ
แต่
ไม่ใช่ว่าไม่
ไม่กลัว
แสดงว่า
ติดนะฮะแต่ไม่ได้ตรวจ
ไม่กลัวไม่กลัวเลยเห็นไหมเนี่ย
คุณแก้วบอก
ติดแล้วค่ะเลยไม่กลัว
อ๋ออ๋อเหรอครับ เอาเพราะฉะนั้นวันนี้
ก็ขอให้ มากันอีกนะครับปีหน้ามากันอีกก็ดูที่หน้าเก่าๆทั้งนั้นเลย
หน้าใหม่ก็มีครับท่านดร
หน้าใหม่ค่ะ
หน้าใหม่คุณแก้วนี่หน้าใหม่เลยสวยเป็น
อ๋อ
ไว้ปีหน้าขออนุญาตมาด้วยอีกปีหนึ่งนะคะ
พิธีกรคู่ ดรครับปีหน้า
นี่ทำงานที่ไหนนี่ทำงานที่ไหน
ค่ะมีคนเขาชวนมาค่ะ
ดร
ถ้าอยากทำงาน
ขออนุญาตจองตัวก่อนนะครับปีหน้าเป็น
เดือนละห้าหมื่นบอกผมนะ
ทำอะไรครับท่าน
ที่นนทบุรีเขารับสมัคร
ทำอะไรฮะ
ทำอะไรคะ
รับจ้างเก็บทุเรียนอย่างเดียวเลย
โอ้
เดือนละห้าหมื่นนะครับ
เดือนละห้าหมื่นก็ยืนเก็บ
หน้าที่เก็บทุเรียน
ยืนเก็บอย่างเดียวไม่ต้อง
ความสูงความสูงคุณแก้วเขาได้นะดร
ยืนเก็บ
ไม่ต้องใช้บันไดใช่ไหมคะ
ไม่ต้องใช้บันไดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
แล้วก็มือยืด
ผมต้องหลบมายืนฝั่งนี้เลยอ่ะดูเตี้ยไปเลย
คุณเห็นรูปนี้ไหมครับเนี่ย
รูปเป็นประเด็นอันเนี้ย รูปดราม่าผมต้องบอกว่า
รูปนี้เป็นกระแสที่แรงที่สุดแล้ว เกิดการกระเพื่อมอย่างแรงในรัฐบาลทำให้ ลดราคาน้ำมันลงไปสามครั้ง
ครับ
รูปนี้รูปเดียวครับ
รูปนี้รูปเดียวแล้วเขาก็ตามหาด็อกเตอร์ใช่ไหมฮะ
รูปนี้เนี่ยผมไปที่มาเลเซียไปกับเพื่อนผม
ครับ
ไหนนั่งอยู่ไหนเนี่ยนี่นี่นี่
บางหมานบางหมานบางหมานใช่ไหมครับ
บางบางหลีบางหลี
อ๋อครับครับครับ
อ่าขากลับมาก็มารถเขานั่นแหละแล้วก็รถเขาไปเติมน้ำมัน ผมก็สังเกตพอคิดเป็นเงินไทยแล้ว ลิตรละสิบหกบาท
ครับ
จุดสี่สตางค์ ผมก็สงสัยว่าทำไมมันรู้ว่ากั้นแค่นี้ประเทศไทยกับมาเลทำไมมัน มันต่างกันขนาดนี้ ผมก็เอามาลงกระแสเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังเติมน้ำมันอยู่เนี่ย เลย เป็นผลดีกับคนใช้รถลดไปสิบบาทลงไปสามครั้ง ใครก็ทำได้ทุกคนนะถ้าเพื่อประโยชน์ของประเทศไทยเนี่ยทำได้ทุกคนขอให้ทำเถอะบางคนไม่กล้าทำ
ครับ
ทำเถอะครับเพื่อความอยู่ดีกินดีของคนเนี่ยอันไหนที่พอจะลดชะลดราคาอะไรกันลงได้ก็ช่วยกัน
ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณนะต้องขอบคุณท่านดร.แล้วได้ข่าวว่าเขาโทรหาท่านสามสี่รอบเหรอครับรัฐบาล
เนาะ ก็ ใครนะ
รัฐบาลโทรหาท่านสามสี่รอบ
รัฐบาลโทรหาผมสามสี่รอบบอกว่าคุณช่วยทำให้น้ำมันลดราคาลงเนี่ย ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากใช่ไหม
เพราะว่าคะแนนรัฐบาลได้ขึ้นมาเยอะเลยเพราะลดลดภาษีไอ้เออลดราคาน้ำมันให้เนี่ย
ครับ ครับ
คะแนนรัฐบาล ได้ขึ้นมาเยอะ
ครับ
เขาขอบคุณผม
ขอบคุณ
อ่า
แล้วก็เชิญไปปรับทัศนคติอะไรด้วย
แล้ว มี มีทหาร
ไม่มีใช่ไหม
ข้างหน้ามีทหารมา
อันนี้นี่อ่านะครับนะครับต้องต้องต้องบอกว่าขอบคุณทางท่านดรฤทธิ์มากนะครับแล้วก็ขอบคุณกับแขกผู้มีเกียรติและเดี๋ยวเราจะได้ร่วมขับกล่อม
ที่ที่ มากันเยอะมากจากสมุยมาจากเชียงรายหาดใหญ่
ฟังครับ ครับ
แล้วก็แถวอะไรคลองหลวงอะไรเสีย
โอ้มากันเยอะวันนี้มาเยอะจริงๆ
เสียแก่นพา
ต่างประเทศก็มาครับดร
เฮียต่างๆมาเยอะแยะหมดเลย
เรียกได้ว่ามาทั่วเลย
ทั่วแล้วก็สปอนเซอร์แล้วก็ในส่วนของที่เอาอาหารการกินมาเนี่ยเยอะแยะไปหมด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ยมากันหมดเลยเนี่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 ย
นะครับผมขออนุญาตไม่ได้เอ่ยนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์เยอะมากแล้วก็วันนี้นะต้องบอกเลย
เยอะมาก ผมไม่ได้ คิดจะ
นะครับ
ฟุ่มเฟือยอะไรเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเขาอยาก
เพื่อนเพื่อนทั้งนั้นนะฮะ
จะอยากจะเจอกัน
ครับ
เขาก็บอกว่าพี่นิดจัดเลยเดี๋ยวเขาจะเอามาช่วยช่วยช่วยกันนี่แหละ
ครับ ทุกปีครับเป็นแบบนี้หมด
จะ เออ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ในส่วนของอาหารการกิน
ขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดเลยเนี่ย
นะครับวันนี้พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยมังกรบินแน่น้องรักนะครับเดินทางมาดรเสือนะครับกาแฟยี่สิบสี่นะครับ
ลุย ลุยกาแฟ อะไรเนี่ยที่ โอ้ เยอะแยะมากเลย
by ดรเสือจากเพชรบูรณ์นะครับกาแฟผสมกันนะครับกันอะไรไม่รู้สมุนไพรนะฮะอ๋อตอนนี้ถูกกฎหมายแล้วนะถูกกฎหมายแล้วอร่อยนะฮะนะครับอร่อยแล้วก็วันนี้ครับท่านมุนีอังกินันเอาของหวานของดีเมืองเพชร
กันและกัน
เออมุนีเพื่อนรักผมอยู่ไหนอ่ะไป
เดินทางมาให้ ท่านมุนีอยู่ไหนไม่รู้ครับเนี่ยกลับเลยหรือยังเอ่ยอ๋อกลับไปแล้ว
กลับไปหรือยัง กลับไปแล้วเอาขนมหวานมาจากเพชรบุร
นะครับ นะคีรับแล้วก็อีกหลายๆท่านแล้วก็สปอนเซอร์ด้านหลังนะครับเยอะแยะมากมายไปหมด
อ่า ร้านอาหารอะไรริมริมคลองชนอะไร พี่ออสเนี่ยเอาชูชีปลามาชูชีอร่อยมากปลาหมอ
ครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ถ้าไม่ได้กล่าวขอบคุณต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะเยอะจริงๆครับที่เป็นพี่น้องที่รักนะครับในเคารพในความศรัทธาในส่วนของดรฤทธิ์
เยอะมากเลย สหพันธ์รถทัวร์เนี่ยเป็นรถที่ปลอดภัยที่สุดมานั่งเลยเดิน
ป๋าดานชานี่ครับ ครับปลอดภัยที่สุดจริงครับ
ไปขึ้นเลยครับอยู่ข้างๆวิภาวดีนะครับ
ไหนไหนขอขออนุญาตขออนุญาตลุกขึ้นเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นเพื่อนรักอีกหนึ่งท่านนะฮะของดรฤทธิ์ลือชานะครับป๋าดานชานะฮะเจ้าของสหพันธ์ร้อยเอ็ดทัวร์นะครับ
สหพันธ์รถทัวร์ อ่า ปลอดภัยเช็ครถเช็คอะไรไม่มีอุบัติเหตุสหพันธ์
ตรงร้านอาหารเธอนะไปไปอุดหนุน
ถ้าจะไปอีสานปลอดภัยไปสหพันธ์รถทัวร์
ครับ
นะครับ
ไปอุดหนุนกันได้นะครับ
คุณคานไดมอนด์มาแล้วเนี่ยคนนี้เนี่ย
เอาคุณโอ ครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดา
คนนี้ คนนี้นะเอานาฬิกาฟั่งผ่านหน้าไปเนี่ยแวบเดียวโรเล็กเนี่ยเขารู้เลยว่าเก๊หรือไม่เก๊
แท้หรือเทียม
เออส่วนมากจะเก๊
เพราะของของท่านมีแต่เกือบแท้ทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่ครับสภา
เขารู้เขารู้ทันทีซ้ำไปเนี่ย
อ๋อครับ
เขาชำนาญมากนะครับเขาเก่งแล้วก็อยู่ที่สวนจตุจักรตึกแดง แล้วก็ใครกับทัวร์มาจากบางอ้อใครอีกทาน แล้วก็เพชรบุรีแล้วก็ชลบุรี
โอ้เยอะครับวันนี้มาเยอะ
สัตหีบ
หาดใหญ่
โอ้หาดใหญ่
แล้วของหลานของหลานที่เขาเป็นอะไรนะอะไรอะไรที่ทำรถยกรถสไลด์อะไรอ่ะ
แล้วก็ ลูกสาวสุดที่รักของผมนาเดียเมื่อกี้นี้
โอ้นี่ต้องบอกเลยว่าอันนี้สุดๆครับ
เจอแฟชั่นโชว์ เขาเอารูปส่งมาให้ผมลงมันเป็นรูปที่ มันโป๊อะผมดูแล้วผมก็ส่งโทรกลับไปบอกเมื่อวานนี้ว่าเฮ้ยรูปนี้มันเปิดครึ่งครึ่งครึ่งเต้าเลยนะ
เปิดอีกนิดได้ไหม ไม่แต่แต่พี่เขาสวยเขาโชว์ยังไงก็ไม่น่าเกลียดเป็นศิลปะแต่เขาสวย
ไม่ได้ ผมหวงลูกสาวผมผมหวง
ก็เป็นแบบนี้นะครับ
ก็ แล้วก็โน่นคนนั้นพ่อแพทย์ณปภานั่งอยู่นั่น พร้อมทั้งลูกสาวคนสวยลูกสาวยืนขึ้นหน่อยลูกสาว ลูกสาวยืนขึ้นหน่อย คนนี้คนละ บอกเขาเนี่ยยืนนะมองยศทั่วนี่ลูกสาวเขาเป็นน้องสาวแพทย์ณปภา
โอ้สวยเหมือนพี่สาวฮะ
นะครับนั่นพ่อเขาก็หนุ่มๆนั่งอยู่นั่นแหละ
ออร่าดารา
เขามีสงครามกันที่ยูเครนเขาเลยส่งลูกเขากลับมาเขาอยู่ยูเครน
มาแต่ไกล
คนนี้นะครับลูกสาว โอเคเดี๋ยวเอาเป็น
ดาราใช่ไหมฮะ
เล่นหนังได้อ่า ก็หลายๆคนคุณสมานนักธุรกิจจากนั่นคุณสามารถโพลีเคม
ครับ
โพลีเคมนี่ล้างรถสะอาดมากผมไปล้างแล้ว
เป็นไงครับ
ห้าวันยังไม่มีอะไรเกาะเลยเขาทาอะไรไม่รู้ลื่นมาก
เคลือบเงาเคลือบเงานะฮะ
อ่าโพลีเคมล้างอยู่ทุกเซ็นทรัลเลย
ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่นวัตกรรมระดับโลก
แล้ว สำคัญที่สุดนี่คนที่กำลังถ่ายรูปอยู่เนี่ย
ครับ
คนที่กำลังถ่ายรูปอยู่นี่ จาก เต็นท์อะไรเรียกตู้อะไรว่าตู้ที่คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์
ถ้าเอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยตั้งอยู่ริมถนนแล้วเขาก็ไปขายที่ที่บางปะกงอ่ะ วาละสามพันห้ามีไหมครับบางปะกงวาละสามพันห้า จากตู้เต็นท์ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์
ตู้คอนเทนเนอร์
เดี๋ยวนี้เขาซื้อที่จากตรงบางนานะทะลุมาที่มอเตอร์เวย์เลย
โอ้โหไม่ธรรมดา
ขายดีมากเพราะว่าผมไปเซลฟี่
ขายให้ช่วยในการตลาดนะครับ
ผมให้ ช่วยในการตลาดเขา
ต้องบอกเลยว่าบุคคลคนนี้ไม่ธรรมดาจริง
นักสู้จริงๆแล้วขายดีมากเลยที่ที่เปล่าขายสามพันห้านะครับ ไปซื้อไหมไปซื้อไหม
แค่เอาไปซื้อแล้วไป
สนใจ
ขอขอหยอดกระปุกก่อนนะคะโควิดที่ผ่านมาเงินเก็บเหลือน้อยเต็มทนออกกองไม่ได้
อ่ะ
อ้าวก็โอเคปีหน้าเราเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ท่านวิบูลย์แช่มชื่นนั่นอันนั้นสมัยหน้าเป็นรัฐมนตรีแน่นอนที่ที่เมื่อกี้ร้องเพลง
โอ้ยเอาขอเสียงปรบมือให้กับท่านว่าที่ใช่ไหมฮะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เอ่ อ
แต่วันนี้นะครับป๋าวันนี้นะครับท่านดรก็ต้องต้องขออนุญาตส่งแรงใจนะครับความห่วงใยไปถึงท่านสสกรุงศรีวิไลนะครับที่วันนี้นั้นปกติเป็นเพื่อนรักหนึ่งท่านที่จะต้องเดินทางมาแต่ว่าด้วยพิษโควิด
ต้องมาวันนี้ต้องมาเมื่อวาน โควิดเขาเขาโทรมาบอกว่า
นะครับ ท่านกักตัวหรือเปล่าท่านสสอ่ะ
แล้วเขา
ดรฮะ
เขาเอา
เอาอะไรครับ
ปลาสลิดมาให้ยี่สิบกิโลบอกว่าผมไปไม่ได้ปลาสลิด
ปลาสลิดที่ไหนครับ
บางบ่อ
เอาทำไมต้องบางบ่อฮะทุกบ่อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องบ่อนั้นด้วย
อ๋อโอเคครับเข้าใจ
บ่อบ่อที่นั้น
ที่ที่บ้านท่านใช่ไหมที่บ้านท่านบางพลีใช่ไหมฮะ
อร่อยที่บ้านเขาเลยอร่อยอร่อยมากเลย
นะครับต้องขอแสดงความห่วงใยไปที่ท่านสสสมุทรปราการด้วยท่านกรุงศรีวิไลที่วันนี้นั้นไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับเป็นเพื่อนรักอีกหนึ่งท่านแล้วก็เพื่อนรักอีกหนึ่งท่านที่ได้จากไปแล้วก็ก็ก็ต้องขอแสดงความเสียเสียเสียใจด้วยกับท่านพี่เอก
ใช่ เดือนหน้าครับจะเผา
ครับ
สารพงษ์
ครับพี่เอกสรพงษ์ชาตรีครับเป็นเพื่อนรักอีกหนึ่งท่าน
เป็น นักบุญที่เดือนอะไรนะ
หกพฤศจิกา
พฤศจิกา
พฤศจิกานะพฤศจิกาผมก็
ครับพฤศจิกาครับ
วันที่หกวันที่หกป๋าวันที่
จำอยู่
ฮะ
หกพฤศจิกา
อ่าเป็นคนที่
วันที่หกเหรอครับ
ราชทาน
วันที่หกพฤศจิกานะครับจะเผา
ราชทาน
เผาที่ไหนฮะที่
ที่มูลนิธิเลยครับ
สี่คิ้ว
ที่มูลนิธิเลยที่มูลนิธิเลย
ที่ไหน ที่วัดหลวงพ่อโต
ที่วัดหลวงพ่อโตที่มูลนิธิใช่ไหมฮะ
ที่เป็นวัดที่เขา
ครับเพราะฉะนั้น
ตั้งเมนลอยที่นั่นแหละครับ
กำเนิดสร้างขึ้นมา
ต้องบอกเลยว่าเพราะฉะนั้นถ้าใครนะครับที่ศรัทธาและก็มีความรักใคร่ในคุณเอกสรพงษ์ชาตรีเดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจศพนะครับเป็นพระราชทานเพลิงนะครับกับคุณเอกสรพงษ์ชาตรีที่มูลนิธิพุทธจารย์โตที่สี่คิ้ว
วันที่หก
พระนครศรีอยุธยาในวันที่หกพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยวทางสื่อต่างๆก็อาจจะออกออนไลน์กันไปให้รับทราบกันครับ
โอเคก็จะสรุปเลยว่า
ครับ
วันนี้รู้สึกดีใจ
ครับ
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆปังแหงมปังแหงมแล้วก็
ครับ ปังอย่างยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เดี๋ยวส่งไมค์ให้ค่ะฝั่งนี้ก็ได้นะ
อ๋อโอเคโอเค
ปังแหงมพูดหน่อย
คะ
อ่ะ
คุณปูเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับ
รอตั้งรอตั้ง
ช่วงนี้คีแนะสวัสดีครับพวกกับผมป๋าแงมและทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับเจ้านาย
ครับ
ตลอดเวลา
ช่วงนี้ชี้แน่
ตลอดเวลาที่อยู่กับพี่
ไม่นะครับ
วิทย์ลือชานะครับอบอุ่นใจมากนะครับ ยี่สิบสามสิบ ปีที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ทำอะไรกิจกรรมทุกอย่างร่วมกันมานะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในจังหวัดต่างจังหวัดนะครับหรือกิจกรรมในพื้นที่การเมืองเศรษฐกิจสังคมดาราพี่น้องหรือว่างานบุญงานกุศลไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิมเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันไปได้อย่างดีได้สวยงามและเพื่อนๆพี่น้องก็รู้จักแล้วก็ทำให้ความสมัครสมานสามัคคีเกิดขึ้นเหมือนอย่างวันนี้นะครับและวันนี้ตัวเลขจะออกเป็นเจ็ดสิบเท่าไหร่เดี๋ยวตอนท้ายพี่เขาจะเฉลยนะครับเจ้านาย
โอ้โห ขอบคุณปังแอมปุ้นปุ้นหน่อยครับโอ้ยมาปุ้นปุ้นถึงณสถานที่แห่งนี้เป็นเพื่อนรักอีกหนึ่งท่านนะครับ
นาเดียห้องเสื้อที่
อ่ะ
งามระดับโลกลูกสาวผมวันนี้ใครชอบ